สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้นะครับ ตามที่ผมได้เคยบอกไปในคลิปอัปเดตก่อนหน้านี้เลย ที่ว่าจะมาเล่นในแต่ละคลาสนั่นเอง โดยภายในคลิปนี้เนี่ย ก็จะเล่นคลาสนี้ครับ นี่เลยครับ มนุษย์หมาป่า คือมันน่าสนใจมากๆนะ ดูความสามารถดิครับ ไม่ว่าจะความเร็ว damage เลือด เพิ่มไปเลยครับสองเท่าโอ้โห แต่เฉพาะตอนกลางคืนนะ ในระหว่างวันตอนเช้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ก็ตามคอนเซปต์ของมนุษย์หมาป่าเนาะที่ว่าจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ก็ต้องเห็นพระจันทร์แบบเต็มดวงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้แค่ตอนกลางคืนนะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องรอตอนเป็นพระจันทร์เต็มดวงไม่ต้องนะครับ แค่กลางคืน กลางคืนไหนก็ได้ เราก็จะได้ความสามารถนี้มาทั้งหมดเลย ความเร็ว damage แล้วก็เลือดไปเลยฮะสองเท่า โดยไอเทมเริ่มต้นก็คือพลั่วครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเออแต่ว่า damage นี้เขาไม่ได้บอกเนาะว่าต้องเป็น damage ระยะประชิดหรือเปล่า ก็แสดงว่าโอ้โหปืนก็ได้เหรอ ถามจริง โอ้โห อ่าเดี๋ยวลองไปเล่นกัน ซื้อมาเลยฮะห้าสิบพันธบัตร ก็เดี๋ยวไปเจอในเกมกันเลยดีกว่า ไปฮะ let's go โอเคมาแล้ว ก็ทุกๆอย่างก็เหมือนแบบปกติทั่วไปฮะ อันนี้ก็คือในระหว่างวันเนาะก็อ่าอะไรหลายๆอย่างมันก็ดูปกตินะครับ ไม่ได้มีแบบ <laughs> คือมันก็แค่ ศูนย์จุดเก้า อ่ะ มันแทบไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะโหดแค่ไหน แต่ก่อนอื่นระหว่างวันนี้เดี๋ยวผมไปลองให้ซอมบี้ตีดูก่อน เพื่อที่จะดูว่าเลือดเนี่ยลดไปประมาณไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งในการเตรียมตัวนะครับ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออถ้าผมซื้อที่ขุดอันนี้เนี่ย แล้วเอาไปขุดแร่มันจะได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับโอ้เจ็ดสิบพอดีมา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 โอเค ได้แล้วนะครับ ได้ที่ขุดมาอันนึงนะ เนี่ยคือมันเป็นที่ขุดแร่เลยนะ มันน่าจะได้มั้ง น่าจะได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ บอกไว้ก่อน ก็เลยต้องเอาไปลองนี่แหละ ไปครับ ออกรถกัน คืออย่างนี้ครับที่ผมซื้อที่ขุดมาเนี่ย เพราะว่าที่ขุดเนี้ยมันจะมีเฉพาะคลาสของนักขุดแร่เท่านั้น ผมก็เลยอยากจะลองดูหน่อยว่า ถ้ามันมีขายแบบนี้เนี่ย แล้วลองเอาไปขุดดูมันจะมันจะขุดได้เหมือนนักขุดแร่หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวต้องไปลองดูกันเนาะ เอาละไหนๆก็แวะมาแล้ว เดี๋ยวมาซอมบี้มาตีหน่อยครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะลดเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเหมือนซอมบี้ไม่เห็นนะครับ เอ้ยเขาแก้แล้วเหรอ จริงดิไอ้เรื่องเส้นสายตาครับ ที่ว่าต้องเห็นแบบไม่มีอะไรกั้นอะแล้วต้องเห็นแบบข้างหน้าเท่านั้นนะที่สายตามองเห็น เออโอ้ยอย่างนี้ผมก็โอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวลองให้มันตีดูนะครับว่าเลือดผมจะลดเท่าไหร่หนึ่งสองสามจึ๊บโอเคครับประมาณนี้นะจำเอาไว้ประมาณนี้ลดไปแค่จืดหนึ่งจำเอาไว้จำเอาไว้เดี๋ยวรอตอนกลางคืนแล้วลองให้ซอมบี้ตีดูว่าเลือดจะลดเท่านี้หรือเปล่าเอาละซอมบี้ด้านในนี้โอ้แค่มีไอ้นี่กั้นไว้มันก็ไม่เห็นครับทำเป็นเล่นฮะทำเป็นเล่นถ้าผมออกมาอย่างนี้ปุ๊บอ่าเห็นเลยครับเห็นไหมอ่า <laughs> เส้นสายตาทำงานแล้วนะดีมากๆโอ้แต่ว่าเชือกนี่ตั้งแต่มีอัปเดตเชือกครั้งนั้นที่สามารถใช้เชือกได้ณปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เลยนะครับแสดงว่ามันน่าจะส่งผลต่อตัวเกมจริงๆนะมันถึงเป็นแบบเนี้ยเอาจริงเชือกมันเป็นระบบที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันเอาไว้เก็บของได้เยอะดีเวลาจำเป็นเนาะแต่ไม่เป็นไรผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาจะนำกลับมาใช้จริงๆอีกครั้งหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ไปหาแร่สักก้อนหนึ่งเพื่อขุดว่ามันจะได้หรือเปล่าคือถ้ามันทำได้เนี่ยผมจะได้ไม่ต้องไปเล่นอ่านักขุดแร่ไงอ่ะไปไปกันต่อ เอาละมาและเวลาที่รอคอยนะครับเวลากลางคืนนั่นเองมาฮะเป็นพวกซอมบี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเลือดผมจะลดเท่าไหร่อุ้ยเจอแร่เจอแร่พอดีเลยเจอแร่พอดีเลยอ่ะหยุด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 ก่อนดิหยุดก่อนดิเฮ้ยเออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมอยากให้มันแบบคำนวณแบบถูกต้องเนาะก็ต้องให้มันตีแค่ทีเดียวก็พออ่ะผมลงมาเลยก็ได้นะครับมาซอมบี้ตีจึ๊บนั่นไงทุกๆคนเห็นไหมเลือดลดไม่เท่ากันนะครับแล้วดูโอ้โหความเร็วความเร็วนั่นฮะเลือดลดไม่เท่ากันนะและดูความเร็วหืม damage ผมก็ต้องสูงขึ้นด้วยใช่ไหมมาดิมาดิมาดิจึ๊บโอ้โหสูงจริงครับสูงจริงครับโอ้โห เอาเรื่องจะจัดแล้วเราวิ่งเร็วกว่าด้วยนะอ่าหาจังหวะหาจังหวะ อืมไอตัววิ่งเร็วนี่มันกะจังหวะยากนะครับแต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ผมไม่กลัวแล้วฮะตอนกลางคืนผมไม่กลัวแล้วครับเลือดก็เยอะแถมโจมตีได้แรงอีกจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ่าเรียบร้อยคือต้องหาจังหวะในการโจมตีสักเล็กน้อยนะครับไม่งั้นเราก็จะโดนโจมตีเนาะอ่าคือเราก็โจมตีไกลพอสมควรนะครับเห็นไหมแล้วก็เรียบร้อยอ่าได้อยู่ได้อยู่จริงๆไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะยืนยืนในตัวรถไฟก็ได้แต่เนื่องจากผมต้องการลองคลาสไงแล้วมันก็โหดจริงๆครับมีติดตรงนี้ตัวหนึ่งมาฟรีฮะเรียบร้อยเออมันเป็นแค่คืนแรกด้วยไงซอมบี้เลยน้อยไปหน่อยอ่ะตอนนี้ผมก็กลับมาเดินแบบช้าๆเหนื่อยๆอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปลองขุดแร่กันฮะไหนดูซิผมมีที่ขุดแล้วมันต้องสองทีนะครับถึงจะถูกต้องเนาะหนึ่งสองโอ้ยจริงด้วยเอ้ยโอ้ไม่ต้องไปเล่นคลาสนักขุดแร่นะครับพึ่งดวงเลยฮะว่าเข้ามาปุ๊บแล้วเจอที่ขุดขายโอ้โคตรแจ่มครับอันนี้ดีมากๆนะช่วยได้เยอะเลยเอาละในบ้านหลังนี้มันคืออะไรนะอ๋อโอเคตอนแรกคิดว่าเป็นไอ้นั่นนะร้านขายยาโอ้แต่เอาจริงมันก็เล่นยากขึ้นเลยนะครับเพราะว่าซอมบี้มันไม่เดินมาใกล้ๆใกล้ๆบ้านอ่ะไม่สิต้องบอกว่ากำแพงบ้านมันไม่เดินเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่เห็นนะแต่ก็ยังดีนะฮะที่ตัวละครเราตีค่อนข้างไกลแถมตีทะลุได้อีกมีอะไรที่โกงกว่านี้ไหม โอเคเรียบร้อยข้างในนี้มีอะไรมีค่าบ้างหรือเปล่านบไม่มีเลยฮะเก็บเชื้อเพลิงดีกว่าโดยในเกมนี้ผมก็จะเล่นจนจบเกมนะครับเพื่อที่จะฟาร์มพันธบัตรด้วยเดี๋ยวยังไงก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าความสามารถของคลาสนี้ก็มีประมาณนี้ได้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายโอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตัวเมือง safe zone แรกแล้วและดูการเดินครับโอ้โหเร็วมากคือชอบมากครับความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณนี้เนี่ยมันทำอะไรแบบรวดเร็วอะทันใจอะเนี่ยฮะผมจะเอ้ยเอาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยมีเกิดในนี้ด้วยเหรอ What เขาตั้งใจไหมเนี่ยอุ้ยมาแล้ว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 หมาป่ามาแล้วอืมอยากเจอนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอยู่ใน safe zone อยู่นะครับอ่ะได้เงินมาประมาณนี้นะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทดลองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธระยะไกลก็คือปืนนั่นแหละพูดซับซ้อนเลยตะกี้นี้ <laughs> ก็คืออาวุธปืนที่ผมจะซื้อก็อ่ะเอาปืนไรเฟิลไปเลยนี่แหละคือวิธีที่ผมจะทดลองเนี่ยก็คือเอาปืนไรเฟิลวันนี้ไปยิงตัวซอมบี้ครับเพราะว่าถ้าเอาไรเฟิลเนี้ยไปยิงตัวซอมบี้ซอมบี้ก็จะไม่ตุยในนัดเดียวเนาะถ้าเราไม่ได้ยิงหัวซึ่งนั่นแหละครับผมก็จะเช็คว่าเลือดเนี่ยมันลดเท่ากันหรือเปล่าในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนอ่าเดี๋ยวไปทดลองกันดูนะครับก่อนอื่นก็นั่งซื้อก่อนเพราะว่ามันซื้อลำบากขึ้นนะครับ <laughs> มาฮะตอนนี้เป็นเวลาเช้านะครับมาดูกันซิว่าถ้ายิงที่ตัวเนี่ยเลือดจะลดเท่าไหร่สวัสดีครับขอคนหนึ่งครับคนหนึ่งฮะคนหนึ่งก็พอมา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 ยิงที่ตัวนะครับจึ๊บเอา เอาเอาปืนนี้ยิงที่ <laughs> ยิงที่ตัวทีเดียวตุยเลยเหรอ หรอหรือผมเมื่อกี้นี้มันฉลับเข้าหัวเปล่ามาดิมาดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองยิงที่ขาดูก็ได้จึ๊บไม่โดนฮะ โดนเอ้า เอ้าทีเดียวตุยแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่ตุยนะคือผมว่าผมก็จำได้นะครับว่ามันไม่น่าจะตุย What อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในเมื่อปืนนี้ยิงตัวทีเดียวตุยก็เดี๋ยวไปซื้อปืนพกก็ได้แล้วก็ค่อยมาลองใหม่อ่ะเสียเวลาไปเมืองถัดไปอีกนะครับ <laughs> จะได้ลองหน่อยก็ก็ไม่ได้ลองอยู่ดีๆก็ยิงตัวทีเดียวตุยเลยก็ก็ดีนะครับจำเอาไว้ว่าปืนนี้ยิงตัวก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปเล็งที่หัวอย่างเดียวเอาละในบ้านนี้มีซอมบี้หรือเปล่าอ่ามีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่งครับ อ่าอ่าเดี๋ยวยิงเอาตัวไหนดิตัวนู้นได้ไหมออกมาแบบอยากเห็นนะอยากเห็นเลือดไม่เป็นไรตรงนี้ก็น่าจะเห็นเลือดละมั้งใจเย็นใจเย็นมามาฉีกฉีกมาตรงนี้โอเคโอเคโอเคครับยิงตัวนะจึ๊บอ่าประมาณนี้ครับทุกคนจำเอาไว้นะเป็นเลือดสีเป็นแถบสีเหลืองเลยก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะบวกกับอีกนิดหนึ่ง <laughs> เข้าใจไหมไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนอีกรอบนะครับแล้วก็ค่อยมาเช็คกันใหม่ว่า damage เนี่ยเพิ่มในส่วนของปืนด้วยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปหาซอมบี้เพิ่มเติมก่อนเอาละผมเจอบ้านแล้วนะตรงนี้แล้วตอนนี้ก็เป็นกลางคืนด้วยนะครับแถมเป็นกลางคืนที่ <laughs> ท้องฟ้าสีแดงอีกอ่าเดี๋ยวจะรีบทำแล้วกันเนาะรีบทำรีบทำมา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 ตัวนี้ตัวนี้นะยิงที่ตัวจึ๊บโอ้โหนี่ครับ damage ขึ้นจริงด้วยนะเห็นไหมเป็นเลือดแดงเลยนะครับมีอีกไหมมีครับยิงที่ตัวนี่ก็คือแรงขึ้นครับแต่ว่าถ้าใช้เป็นปืนพกเนี่ยก็อาจจะต้องเล็งที่หัวเนาะถึงจะคุ้มนั่นเองเอาละก็ได้ลองแล้วนะว่า damage ในส่วนของปืนเนี่ยเพิ่มหรือเปล่าสรุปก็เพิ่มนั่นแหละเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปเจอกันอีกทีช่วงท้ายเลยแล้วกันเนาะไหนๆก็เล่นแล้วเล่นให้จบไปเลยไปครับ let's go โอเคถึงแล้วถึงแล้วใจเย็นใจเย็นก็เดี๋ยวเคลียร์ในตัวเมืองให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อ่าเท่าที่ผมคำนวณเนี่ยก็น่าจะกลางคืนพอดีนะซึ่งนั่นแหละครับพอถึงจังหวะนั้นก็ค่อยออกไปบู๊กัน <laughs> เออมาดูกันว่าจะรอดไหมในช่วงกลางคืนนะมามามาเข้ามาเข้ามายิงกันยิงกันยิงกันเข้ามาอุ๊ยมาจอดตรงนี้โอ้โห โอ้โหน่ากลัวเลยจอดแบบนี้นะครับจอดแบบนี้ก็น่ากลัวสิครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันติดอะไรเนี่ยโอ้โห ชีวิต <laughs> ติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะออกไปเลยแล้วกันยิงยิงโอเคได้อยู่ไหมหมดยัง เสียงยังอยู่นะครับโอ้โหมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โจมตีไงเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ได้มาง่ายๆแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนเรียบร้อยหมดยังมีข้างในอันนู้นคนหนึ่งคนหนึ่งยิงโอ้โหกว่าจะโดนโอ้โห เหมือนเสียงเพลงยังอยู่นะครับอ่าผมได้ยินเสียงแถวๆนี้แฮะ อยู่ข้างนอกเลยเหรอ ถามจริงไปเกิดอะไรตรงนั้นอ่ะอ่าอ่าไหนๆมันก็เกิดข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มพันธบัตรก่อนแป๊บหนึ่งเคฮะเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวมาเปิดสะพานกันก็น่าจะมืดพอดีเลยมั้งเดี๋ยวดูก่อน โอ้ โอ้โหมีเสียงเพลงด้วยโอ้อันนี้เหรอที่เขาบอกว่ามีการเพิ่มเข้ามา เอาละครับมาแล้วฮะตอนกลางคืนนี่สีสีแดงอีกชีวิต <laughs> โอเคต่อสู้เลยครับต่อสู้เลยครับไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวฮะไหนๆก็มาแล้วเฮ้ยทำเวลาครับมันเกิดปุ๊บก็ยิงป๊าบอ่า คือมันดีตรงที่เราไม่ต้องไปเล็งที่หัวไงเล็งที่ตัวก็คือจบตุยได้เลยมันดีมากๆเอาจริงตัวเกมมันเล่นง่ายเลยนะหรือว่าเขาปรับไปให้เป็นโหมดฝันร้ายไหมที่จำเป็นต้องยิงหัวอย่างเดียวคือที่ผมหมายถึงเนี่ยยิงตัวก็คือไอ้นี่ฮะก็คือยังไม่ตุยจำเป็นต้องยิงหัวเหมือนเดิมพอเข้าใจไหมคิดว่าทุกๆคนก็น่าจะพอเข้าใจกันนะฮะผมแค่อธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมกำลังคุมสถานการณ์ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะมีพวกแวมไพร์มาก็ตามนะครับเอาผมไม่ลงหรอกกลางคืนแบบนี้ที่ผม top form มากๆทุกๆอย่างนี่สองเท่าหมดในตัวผมเนี่ยทุกๆคนดูดิครับดูดิครับโอ้โห ทำเวลาจัด เออ รู้งี้น่าจะเรียกบอสเทสลาออกมาด้วยไหมเออ เออ น่าจะเจ๋งดีนะ เพราะว่าความเร็วเท่านี้แล้วก็บวกกับน้ำมันงูเท่านี้เนี่ย มันวิ่งไปทันไหมวิ่งไปที่ตัวเมืองที่ เจ็ดหมื่นอ่ะ คือมันมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือใช้เทคนิครถเข็นบินได้นั่นแหละ ในการไปตัวเมืองก่อนหน้านี้เพื่อขายบอสเทสลาแต่ถ้าเป็นน้ำมันงูเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะได้นะ น่าจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ เรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้เช้าแล้วครับ เช้าแล้วกองศพนี่เต็มเลยฮะ กองศพนี่เป็นบรือ โอ้โห เอาเรื่องจะจัด ดูดิครับ อารมณ์คล้ายๆแบบเกมแนว One Man Army ไหม ผมเรียกถูกไหม ที่คือมีแค่เราพระเอกคนเดียวอะแล้วจัดการคนทั้งกองทัพได้อะ <laughs> ประมาณนั้นเลยดูดิครับ โอ้โหซากศพ <laughs> อย่างโหด เอาละน่าจะหมดแล้วนะ มันไม่น่าจะเกิดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูเวลาก่อน เวลาก็เหลืออีกแค่นิดเดียวครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกัน ไปฮะ let's go โอเคครับ เรียบร้อย แล้วทำไมหมวกผมยังติดอยู่อีกเนี่ย <laughs> อ่ะสำหรับคลาสมนุษย์หมาป่านี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่โกงระดับหนึ่งเลยนะครับ เล่นได้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งคลาสที่ผมแนะนำเลยนะ เอาละคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม